นี่เป็นภาพของชาวประมงพื้นบ้านจังหวัดจันทบุรีกำลังนำเคยที่ใช้สวิงช้อนจับมาได้จากทะเลริมชายหาดคุ้งวิมานตำบลสนามชัยอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีนำมาใส่ในกระสอบที่เตรียมไว้เพื่อนำไปใช้เป็นวัตถุดิบสำคัญในการแปรรูปทำเป็นกะปิสะท้อนวิถีการดำเนินชีวิตของชาวบ้านริมทะเลที่อาศัยธรรมชาติในท้องทะเลในการดำรงชีวิตซึ่งบรรยากาศในวันนี้มีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับหาดคุ้งวิมานเป็นจำนวนมากต่างก็นำอุปกรณ์มาหาจับตัวเคย บางคนก็ได้นำสวิงเป็นอุปกรณ์ในการหาเคยโดยอาศัยทักษะและประสบการณ์ด้วยการลงดำน้ำใช้สวิงในการช้อนตักเคยและบางคนใช้การไสเดินเลาะริมชายฝั่งจับเคยซึ่งถูกน้ำทะเลพัดเข้าหาฝั่งจำนวนนับล้านล้านตัว สำหรับเคยมีรูปร่างคล้ายกับกุ้งแต่ตัวเล็กกว่าและไม่มีกลีแหลมๆที่บริเวณหัวเหมือนกุ้งตัวสีขาวใสมีตาสีดำมีขนาดยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรมีเปลือกบางและนิ่มชาวบ้านมักจะออกมาจับเคยกันในช่วงเวลาเช้า ซึ่งเคยจะดำรงชีวิตอยู่ใกล้กับผิวทะเลโดยไม่จมลงไปและอยู่ในน้ำลึกประมาณหน้าแข้งถึงระดับหน้าอก โดยชาวบ้านจะใช้ทักษะความชำนาญที่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวประมงพื้นบ้านที่สืบทอดกันมายาวนานโดยการใช้อุปกรณ์จับหาเคยเช่นสวิงและใช้วิธีการไสเคยตามชายหาดชาวบ้านแต่ละคนก็จะใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงก็สามารถที่จะจับเคยได้หลายกิโลกรัมเลยทีเดียว โดยนายเดียวคำเพชรอายุ ห้าสิบ ปีชาวประมงพื้นบ้านตำบลสนามชัยอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีหนึ่งในชาวบ้านที่ลงดำน้ำหาเคยในทะเลชายหาดคุ้งวิมานได้กล่าวว่า วันนี้มีเคยถูกน้ำพัดเข้ามาอยู่ริมหาดเป็นจำนวนมากนับล้านล้านตัวตนเองจึงได้นำสวิงพร้อมกับอุปกรณ์ดำน้ำลงดำน้ำในบริเวณใกล้กับโขดหินเพื่อช้อนตักเคยขึ้นมาจากนั้นก็จะนำเคยที่หาได้มาแปรรูปทำเป็นกะปิไว้รับประทานเหตุผลที่ใช้สวิงเพราะในพื้นที่ริมหาดมีน้ำที่ใสมองเห็นตัวเคยได้ชัดเจนการใช้สวิงตักช้อนตัวเคยจึงทำได้ง่ายครับ
มีสวิงแล้วก็แว่นดำน้ำ
ครับ ก็คือเราไปถึงก็ใช้แหอวน
ใช้สวิงซ่อน
อืม ก็คือเคยเขาก็จะรออยู่
ลอยอยู่ข้างหินนั่นแหละเราก็ค่อยๆซ่อนไว้เรื่อยๆกัน
อืมวันนี้มีเยอะไหม
อันนี้มันก็เยอะกันนะมันขึ้นมาเนี่ย
ตัวพี่เองได้มากี่กิโลไหมเนี่ย
ประมาณสิบห้ากิโล
ส่วนใหญ่เอาไปทำอะไรฮะตอนนี้
กะปิ
ก็ปีอย่างเดียวเลย
ปี
มีมาบ่อยไหมฮะเคยอย่างเงี้ย
ปีมีหนเดียว
อ๋อมีหนเดียว อืม แล้ววิธีการโดยปกติแล้วเขาจะใช้ วิธีการในการจับแบบไหนบ้างครับ
ใช่ใสแบบนี้เนี่ยเรียกใส
ฮะ ไหนแล้วของของพี่ก็คือดำ
ดำสวิงดำตัก
ทำไมแล้วทำไมเราถึงเรียกใช้สวิงตัก
มันไม่มีผงไงมันเข้าข้างหินน่ะ
อืม
ไม่ต้องเลือกผงเลือกอะไรอย่างนี้มันมีผงไงผงแบบเนี้ยเนี่ย
ฮะ
เราก็ต้องไปเลือกเอาอีก
อืม
อย่างเราดำแบบนี้ไม่ต้องเลือกผงไง
แล้วนี่เอาคือ เอาไปทำกะปิก็คือไปทำขายเองหรือว่าเอาไปส่งต่ออีกทีนึง
ไม่เอาทำไว้กิน
ทำไว้กินใช่ไหม ก็คือส่วนใหญ่ก็จะหากันเอาไว้กิน
ใช่บางคนก็ได้เยอะเขาก็ขายกัน
ส่วนใหญ่เขาขายกิโลเท่าไหร่
เอ๊ะมันขายลงเท่าไหร่สองร้อยสองร้อยห้าสิบแล้วแต่
อืมกิโลนึงเยอะไหมเนี่ยพี่
ลงหกกิโลงวเยอะกันนะ